พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่ตลาดไทนะฮะแถวรังสิตนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเซ็ตไลฟ์นะฮะจัดอุปกรณ์เซ็ตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปชั้นสามนะฮะด้านบนนะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube TikTok Page นะฮะชื่อ Boy Photo Trick เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันเลยนะครับไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยกของจากชั้นสามนะขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเจอพี่ที่ติดต่อมาพี่วิทย์ชื่อพี่วิทย์นะครับอ๋อนี่เลยครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับของพี่วิทย์วันนี้ไลฟ์ขายอะไรครับสินค้า
ก็เป็นของ แอล ดี ครับ
อ๋อ แอล ดี โปรตีนนะ
อ่าของแม่ตั๊ก
ของแม่ตั๊กใช่ไหมครับ
ครับหลักผมก็ทำพวกน้ำส้ม
อ๋อน้ำส้มด้วย
ผมทำน้ำส้มอยู่แล้วทีนี้ก็ให้แฟนอะมามามาไลฟ์ขาย
มาไลฟ์อ๋อ
อ่าเปิดมิติใหม่
เปิดมิติใหม่
เปิดมิติใหม่
อ่าฮะเพิ่มเพิ่มช่องทาง
ก็ลองดู ใช่ครับ
การขายอีกทางหนึ่งเคยไลฟ์มาก่อนไหมครับ
ก็ ถามว่าเคยไลฟ์มาก่อนไหมก็เคยแต่ในมือถือ
อ๋อใช้มือถือใช่ไหม
แต่ผมยังไงอ่ะผมลงทุนสมมติ
อ่าฮะ
ผมลงทุนอย่างเงี้ย
ครับ
มา
สวัสดีครับ
เราก็รู้สึกว่าไหนๆเราก็จะ
ครับ
จะแบบทำธุรกิจทั้งทีก็เอาให้สุดไปเลย
อ่าอ่าก็
ก็เลยลงทุนกับเรื่องชุดในการไลฟ์ให้มันดีอ่า
สุดเดียวว่า ใช้ยาวไปเลย
ใช้ยาวไปเลย
ดีดีนะเพราะว่าอนาอนาคตยังไงคนก็ไลฟ์ไลฟ์กันหมดแล้วเปลี่ยนจากมือถือเนี่ยมาเป็นกล้องหมดแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ภาพมันก็เดี๋ยวนี้คนภาพไม่ชัดคนก็ไม่ดู
อ่านั่นแหละ
ภาพไม่สวยคนก็ไม่ดู
และอีกอย่างเป็นจุดสำคัญก็คือว่า
ครับ
คนไลฟ์ถ้าเขาออกมาไม่ไม่ไม่มั่นใจเขาก็จะไลฟ์ไม่ไม่แบบไม่อินกับมัน
อ่ะ มัน ไม่มีความมั่นใจ
อ่าแต่ถ้าทุกอย่างมันพร้อม
อะไรอย่างนี้ อ่าฮะ
เขาจะแบบ
พลังงานเต็มที่
อ่าใช่
อ่า
ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดเซตไลฟ์ด้วยกล้อง Panasonic จี เก้าห้า นะฮะแล้วก็อุปกรณ์มีเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็มีชุดไฟแบบนี้ครบเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการเดี๋ยวผมจะมาสอนทีละขั้นตอนให้นะครับผมไปเลยอันนี้เวลาใส่ตัวดัมมี่โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับอันนี้ใช้กับกล้อง Panasonic จี เก้าห้า แล้วก็ดันตัวนี้ครับดันตัวที่เป็นพลาสติกตัวนี้ออกมาเนี่ยดันแล้วก็เอาตรงนี้สอดเข้าไปนะครับนี่สอดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ล็อกได้เหมือนเดิมทีนี้ขาตั้งกล้องครับเวลาเราตั้งเนี่ยคือผมก็จะยกอย่างนี้ขึ้นนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ไอ้ตรงนี้เป็นตัวล็อก
อ๋อตรงนั้นตัวล็อก
ใช่เป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับจะแน่นคือที่ใช้ หัว หัวบอลแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะปรับได้อิสระ
อืม
ปรับสองทางตรงนี้นะเนี่ยครับนี่ปรับลื่น
อืม
แล้วก็ไอตัวจอตัวเนี้ยอย่างนี้ขึ้นได้ เพราะว่าไอตัวสายมันก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
ช่องไมค์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ หรือบางทีเราก็หัน เอาไว้ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม
นะฮะ นี่ ล็อกได้ที่แล้วก็ล็อกตัวนี้ แล้วก็ล็อกตัวนี้เดี๋ยวเราดูที่กล้องอีกทีว่าเพราะว่ามันจะมี มาตรวัดระดับน้ำว่าเอียงหรือไม่เอียงบางทีเราก็มองตรงแต่บางทีกล้องมันมองเอียงอะไรก็มี
อ๋อ อือฮึ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปครับเราจะ close up เข้าไปประมาณนี้ อย่างเงี้ยมันเนี่ยอันนี้คือกว้างสุด
กว้างสุด
กว้างสุดของเลนส์นะครับแต่ทีนี้ผมก็จะซูม close up เข้าไปอีกนิดนึงแล้วแต่ถนัด อันนี้เดี๋ยวปิดให้ก่อน ปิด อี วี เอฟ อ่ะลากอย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นนะ
อืม
ถ้า
อืม
ไอ เอส โอ น้อยภาพจะคมแต่มันจะมาพร้อมกับความมืด
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นบางคนไฟน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เลนส์พวกหน้าชัดหลังเบลอช่วย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมมองว่า สี่ร้อยเนี่ยก็โอเคละแล้วก็กดตรงตกลงตรงนี้ครับเซตนะครับอ่าทีนี้เราก็มาเช็คดูว่า สินค้าที่เราเอามาเนี่ยมัน สว่างไหมอ่าอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้สว่างมากหรอกนะครับ
อือฮึ
หรือถ้าดูอีกทีนึงอ่ะกด หนึ่งครั้งแล้วก็ลดลดลง เนี่ยสินค้ามันจะเข้มขึ้น
อืม
นะครับ แต่นี้ก็ต้องดูผิวคนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ว่า อยากให้ขาวประมาณไหน อ่าอย่างเงี้ยครับ
ถ้า ถ้า
ครับ
สมมติว่ามันมืดแต่ว่าผมอยากได้คมชัดผมก็ต้องเพิ่มเพิ่มไฟเข้าไปเพื่อมันจะต้องไม่ต้องปรับไอตัวอันนี้
ถูกต้อง
ต้อง
แล้วก็ไมค์ที่เราใช้นะครับในการไลฟ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นไมค์ wireless นะครับซึ่งที่ผมแนะนำเยอะก็จะเป็นไมค์รุ่นนี้เลยครับ Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro นะฮะซึ่งชุดนี้เนี่ย จะเป็นชุด บี ทู นะฮะ บี ทู แล้วก็ สีส้มๆแบบนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็น Limited Edition นะครับผลิตมาจำนวนจำกัดถ้าใครซื้อช่วงนี้ได้ทันนะฮะต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับซึ่งผมก็แกะกล่องมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เป็นไอตัวข้างนอกเนี่ยจะเป็นบล็อกชาร์จนะครับซึ่งเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ไว้ได้โดยใช้ Type C แถมมาในกล่องนะครับเวลาเปิดก็คือกดตัวนี้ เปิดหนึ่งครั้ง แบบนี้นะฮะ แบบนี้อ่า นะครับอันนี้เขาก็จะชาร์จอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับสอนวิธีเปิดก็คือกด ตัวนี้ค้างไว้ ห้าวิ กดค้างไว้นะครับ อันนี้คือก่อนเริ่มใช้ไมค์นะทุกครั้งนะครับถ้าใครที่ใช้ไมค์ Saramonic ให้เปิดแบบนี้ไว้นะครับ อ่า กดค้างไว้ห้าวินะครับทุกอัน นะครับอ่า หลังจากนั้นให้กด pair ตัวนี้ครับ กด pair ตัวนี้ กดหนึ่งครั้งครับ มันไม่มี สัญญาณอย่างเงี้ยมันไม่มีสมมตินะ
อือฮึ
เราก็กดตัวนี้เอามาวางอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
แล้วก็ต้องมีไฟนะเมื่อกี้มันไม่มีไฟแล้วก็ กด มันจะสะดุ้งแป๊บ นะ
อืม
พอมันสะดุ้งแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อสัญญาณให้อัตโนมัติ
อ๋อเหมือนมัน reset เหรอ
ใช่คือบางคนไม่ได้ทำแบบนี้แล้วอยู่ๆก็เปิดติดแต่สัญญาณไม่มา
อ๋อ อ๋อ
เสาสัญญาณนั้นเนี้ยไม่ทำงาน
อืม
ก็เลยแบบเสียงไม่มาอย่างเงี้ย
อืม
ก็งั้นวิธีแรกก็คือเวลาใช้งานครั้งแรกก็ ทำแบบนี้แต่ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็แค่เอามาวางแบบนี้แหละแล้วก็กดเนี่ย
อืม โอเค
แพร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ มาลง driver ของ Capture Card รุ่นนี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่า Capture Card รุ่นนี้เนี่ยเป็นของ AVerMedia รุ่น จี ซี ห้าห้าหนึ่ง นะครับหรือ แอล จี เอ็กซ์ ทู นะฮะ ซึ่งเป็น Capture Card ที่ให้คุณภาพ โฟร์ เค นะฮะ ถึง หกสิบ เฟรมนะครับและที่สำคัญตัวนี้ใช้ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับมีทั้งช่อง in in ก็คือนำภาพเข้า out ก็คือเอาไปต่อกับดูกับทีวีได้หรือว่าบางคนอยากใช้เล่นเกมสองจอก็ทำได้นะครับและที่สำคัญคือ รูปที่อยู่ในกรอบตรงนี้เราสามารถปริ้นแล้วเอามาเปลี่ยนได้โดยหมุนตัวนี้ออก อ่านะครับอยากได้เป็นรูปแบบไหนก็สามารถเอามาเป็นของตัวเองได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลง driver ที่คอมพิวเตอร์นะครับว่าวิธีการใช้งาน Capture ตัวนี้มีขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ได้เลยครับ
อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า driver ครับ จี ซี ห้าห้าหนึ่ง นะครับเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ x หนึ่งเก้าสองศูนย์
อืม
จริงๆอันนี้มันเป็นอัตราส่วนของอันนี้อยู่แล้ว แต่อันนี้คือแนวนอน
อ๋อ
แค่สลับกันเอา หนึ่งพันแปดสิบ มาไว้ข้างหน้าเอา หนึ่งพันเก้าร้อย
อืม
ไว้ข้างหลังมันจะเป็นแนวตั้ง
อืม อ๋อ
แค่นั้นเองครับ แล้วก็ข้างบนด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนหน้า เดี๋ยวนะ
คือวันแรกอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู พี่ใช้มือถือไลฟ์พี่บอกพี่ชายเลยว่า ฉันไม่ไลฟ์แล้ว เพราะว่าเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์น้ำพริกกะปิอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เธอเปิดให้น้องดูคือหน้าดำมาก
เสร็จงานเรียบร้อยครับก็รอ นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้จ่ายเงินสดนะครับก็จริงๆทั้งหมดก็รวมๆเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ ทั้งทั้งทั้งเซตเลย กล้องไฟไมค์เอฟเฟกต์นะครับไฟข้างหลังทั้งหมดเลยนะครับ
สองสามสี่ห้าหก
ขอบคุณที่ไว้วางใจ
หกสี่
ใช่ก็มัดจำไว้หมื่นหนึ่งใช่ครับเดี๋ยวผมทอนให้สิบบาท
อ่า อ่ะเรานับก่อนอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก็ เสร็จภารกิจแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ เดี๋ยวผมนับเงินนะครับอันนี้จ่ายเป็นเงินสดทั้งหมดหนึ่งสอง
เหมือนบอยท่าประจัน อีกคนหนึ่งอ่ะอีกคน
เออ
สี่
หนึ่งชื่ออะไรนะ
เนี่ยเหรอ เอ็มเอ็มเอ็ม ถอดถอด
อะไรนะไม่ใช่
เอ็ม
ดูน้ำเครื่อง
อ๋อ
พักเรื่องที่ปั๊มที่เราดูอ่ะ
กัน ก็นั่นแหละเออ
อีกคนนึงชื่ออะไรนะเอ็มเอ็มอัตภพรเหมือนอยู่เหมือนอยู่
เอ็มหัดเทพ
เออเหมือนเนี่ย
ผมเคยเจอตัวจริงเขาอยู่นะ
เป็นไงเหมือนเราเลย
ใช่เขาเขาเคย
แต่หุ่นเหมือนเราเป็นคนพูดลักษณะเสียงคำพูดคำจาลักษณะเหมือนกันเลย
ใช่ใช่
เนิบๆนิ่งๆผมเผม
ใช่ใช่เอ็มห้าหก
อ่าหกสี่
หกหมื่นสี่นะครับผม
ก็จะทอนอยู่
สิบบาทครับผม
สิบบาท
นี่ทั้งหมดหกหมื่นนะครับก็จริงๆทั้งหมดเจ็ดหมื่นก็มัดจำไปหมื่นหนึ่งนะครับอันนี้ก็รับเป็นเงินสดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
หมดเนี่ยได้คืนได้คืนมาเหรียญ
ครับ
ได้คืนมาเหรียญเดียว เดี๋ยวแล้วเอาเราเอาสิบบาทดิ
ครับผม สิบบาทไม่มี
แลกกัน
ไม่เป็นไรไม่ต้องคืนหรอกพี่
เออครับ
ก็ถ้ามี ติดปัญหาเรื่องอะไรก็โทรมาได้ตลอดนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็
เดี๋ยวผม
standby อย่างนี้ตลอดนะครับ
ตอบเองหมด
ก็ ใช่ครับทั้งหมดเลย
ตอบเองหมด
ทั้งหมดเลยก็คือ
อ่าเดี๋ยวต้องมองกล้องเลยว่า
เพจ
เราก็ตอบเองหมดทั้งเพจทั้งไลน์อ่า YouTube ด้วยอ่า
ใช่ YouTube ด้วย YouTube คนคอมเมนต์เยอะมากแล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งเขาลูกค้าเป็นลูกค้าใน YouTube อะครับเขาบอกว่าที่เขาบริการไอ้ที่เขามาซื้อกับพี่เพราะว่าตอบคอมเมนต์ใน YouTube เพราะไม่มีใครตอบนะครับก็มีอะไรก็ใช้บริการได้เลยครับ
ครับครับ เดี๋ยวไลน์หาถ้าถ้ามีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาก็แสดงว่าราบรื่นดี
ได้ครับ ได้ได้
ไลน์หาอีกทีเปลี่ยนพี่อยากเปลี่ยนกล้อง
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่มันมันต้อง
นะ
เอาให้สุดเอาให้สุด